ใส่ตาเลยสนด์นี่นะต้อสตาในเลสไนดสีนีเยังไฮะสีได้สวยอ่ะี่ไพี่แนี่่ต้องใ่อยาส่บ้าอยากให้ใส่บ้างอยากให้ใส่บ้างอยากให้ใสยบ้ื่ออะไร้าอะไรงใช่ไเกเป็นยังอ่ะรอร่อยอ่ะ ไม่ใส่กรียมทำาทำไม่ถึงได้เลยกาแฟของแม่สาวเปิดเอเกอร์นี้นะดอกอาลอยองรง ตื่นสายมาลยสา่ชายยหตื่นสาโอ้เหื่นแล้วชี้พาพไหนล่ะจังหวะล้มโดนใจเหน่อยได้เลือดทำอไรกนอยู่กับแม่ก่อนอยู่กับแม่ก่อนอยู่กับแม่ก่อน ไม่ต้องใส่งานไม่ต้องแบบเปิดปุ๊บแบะปุ๊บเสร็จของค่น้อผิดีแลวใ่ม้องพื่ขอดูนสอด้วยาดที่ห้อห้โชว์กี่นาทีใหญ่ไม่ใหญ่มากไม่อยากจะบอเลอกจะกลเอาจาบ้านปุ๊บได้เพี่มีาเง่ะใส่แล้วใส่ไม่เป็นได้ใส่แล้วออะไรก็ไม่ใส่ได้ไหมใส่ได้แม่ก็ได้

จับได้บ้างเลยต้นไหนมันม,มีมตูต้องขันนอตออกก่อนส,สีหน้า,าก็ใหม่หมดอร้นรยอย